หนาวก็หนาว
ต้องทาหน้าขาวออกมาตกปลา
อืมตื่นยังนะ อืม เด็กตกปลาแอร์ไลน์ มามากันแบบแพ็คคู่วันนี้รู้จะกินใครถ้ากินนะจริงก็ไปอยู่หน้าเฟซนะจริงถ้ากินนะเจมก็อยู่หน้าเฟซนะเจมก่อนจะตกปลา เดี๋ยวบอสจัดให้ลงอาคมไป นี่
เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ
เรียบร้อย สมรกตลอยลงไป โอ้มปลาจงกิน ปลาปลาตกปลากันเถอะ
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
ได้แล้วไงก็ให้น้องพี่พอแล้ว
ยัง โห
พอแล้ว พอแล้ว
ยังเจมมายัง
ตกตกปลามันจะมันจะร้อน
เดี๋ยว ถ้านาเจมไม่หน้าขาวต้องทำไงเนี่ย
พอแล้วนี่พอแล้วน่า
ยัง
น่ารักแล้ว
แหม แล้วเด็กเบ็ดเบ็ดโอ้โห เอากัน
น่ารักแล้วเออ
เอ้า
หมดแล้วโอ้
ยังไม่ได้เปิด
เนี่ยขยะอีกขยะอีกเฮ้ยไอ้เหี้ยหมดจริงๆว่ะ โอเคยัง
ยังครับ
อ่า
มือเจม
เฮ้ยขาแล้วมาเราขาขาขาแล้วโอเคยัง
ไอ้บ้าเอ้ย
ขาแล้วบ้าบ้าบ้าอืมแค่นี้ก็หากันตับแนมแล้ว
ตากล้องว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องว่าไง
เฮ้ย
ตากล้องว่าขับยังครับยังยังอ่า
มันจะร้อนนะ เฮ้ย
ขอเดียวหนึ่งเอามาเอ้ยเดี๋ยวมือได้จริงเอง
แค่อ่ะ แค่นี้ก็หากันไส้แตกแล้ว อ่ะ เว้นให้กูหายใจมั่งเถอะพี่เอ้ย
ขอยัง เอฟ ซี
อ่ะ อืม อืม มาเหอะมาเหอะมานี่เป็นคลองข้างถนนนะครับคลองยาวเลย
มา
สังเกตแล้วเราคาดว่าไอ้กิ่งนั้นน่าจะมี เห็นไหม ไล่ไล่ โอ้ยไอโดอ่ะ โอ้ย
ขัดใหญ่ด้วย
ไอ้นี่ไอโดเลย
หล่อนะ
แทบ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 อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง ถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง ยั่วเลยไอสัตว์มึงทำกูไปร่างหนึ่ง อยากใส่จอแดนวิ่งเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง อยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยั่วเลยไอสัตว์มึงทำกูไปร่างหนึ่ง ยายกูต้องเดิน
เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ ลงคอเลย สังเกตนะครับ นี่จะเป็นคลองบนสะพาน ตรงนู้นก็ยาวไปเรื่อย นี่ขับมาเฮ้ย ร่องมันน่าตีดี ก็เลย โดนซะ นะครับ เด็กตกปลาแอร์ไลน์เรียบร้อย น้องรู้ป่ะน้องยังไม่ได้ปลาเหมือนพี่อ่ะน้องต้องลงกระถาเพิ่มแหละ นับหนึ่งในใจ
โกโป
นับหนึ่งถึงสาม
หนึ่ง
นี่ไง
ยังไม่ถึงสาม
ไปได้ปะ
ยังไม่ถึงสาม
เออรับรองกินเชื่อกูไหมเนี่ยไป กล้องใหญ่ซูมให้เลยครับ
โอ้ย
เครื่องบินใครจะแรงกว่ากันวะ อุ้ยมาแล้วอุ้ยโหไล่มาเป็นวาวา เฮ้ย ไล่ข้างเปล่า อยู่อ่ะ
อยู่ดิ
เป็นไง อยู่อ่ะ
อยู่ดิ
เป็นไง
ผมบอกแล้ว
อาจารย์ อาจารย์ลงกระดาษให้อ่ะ
ลอดเฮลเครื่องบินเด็กตกปลาแอร์ไลน์
นี่เป็นไงเพราะคาถาอาจารย์เนี่ยเป็นไง สุดยอดนะเรียบร้อยไม้เดียว สุดยอดนะ ฝากติดตามนะขอสองร้อยไลค์นะครับก็สำหรับใครที่ชมทาง YouTube ก็จะได้ชมคลิปเราทั้งสองคลิปเลย
ใช่
ก็ตามมาให้กำลังใจที่เฟซนะจริงได้เฟซเลยครับ
จริงเซียนปลาหลุดครับ
โอเคแล้วเฟซผมจียุมนวลถ้าสองร้อยไลค์เราถึงได้รางวัลนะ ก็เชิญชวนร่วมครับเด็กตกปลาอะไร challenge กันครบสองร้อยไลค์ได้ หนึ่งพัน ทาหน้าขาวแล้วมาตกปลากัน ครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ตามคอนเซ็ปต์นะมืดละได้กันคนละแต้ม อยากชมคลิปจริงไปดูเฟซนะจริง อยากชมคลิปนะเจม มาดูเฟซนะเจมและ ขอสองร้อยไลค์กับ challenge หนาวก็หนาว
ยังทาหน้าขาวมาตกปลา
เออแต่มันจะมืดแล้วครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นจะเรียกว่าคลองไหมเนี่ยลองสาดไปดู เนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นคลองเล็กซอยไปในทุ่งนานะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นคลองใหญ่ยาวไปทางนู่นแต่มันรกเราก็เลยไม่ได้ลงเนาะ อยู่บนสะพานกลางถนนเลยสังเกตว่าจะเห็นมีรถไปไปมามาเยอะมากๆนะครับเราก็มาจอดกันตีสุดท้ายลงคาถาให้นะจริงได้ปลาครับ นะครับยังไงก็ฝากขอสองร้อยไลค์แล้วกันนะให้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มาร่วมเล่นกันรู้สึกว่า กติการายละเอียดเนี่ยจะมีเวลาถึงกุมภาเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันรายละเอียดนะ ก็ฝากมาร่วมเล่นกันครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์กล่องละสองร้อยมีความสนุกให้คุณมากกว่าที่คุณคิดนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจมด้วยวันนี้มืดแล้วกลับบ้านแล้วสวัสดีครับ